เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักกันอีกเช่นเคยด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมในวันนะฮะวันนี้ครับทุกคนเราจะมาพูดถึงอ่า ไอ ดี เด็กนิดนึงนะครับอัปเกรดนิดนึงเกี่ยวกับ ไอ ดี เด็กนะว่ามันไปที่ทางไหนแล้วบ้างแล้วก็ตอนนี้เอ่อเราอยู่จุดไหนและเราจะก้าวต่อไปยังไงบ้างนะครับต้องบอกก่อนว่า ไอ ดี เด็กของผมณตอนนี้นะครับผมก็คืออ่าครบรอบหนึ่งเดือนแล้วนะครับหนึ่งขวบแล้วเรียบร้อยนะครับผม อยากจะบอกเหลือเกินว่าคือเป็นหนึ่งเดือนที่ทรมานมากนะครับ <laughs> ก็ ไอ ดี นี้จริงๆผมไม่ได้เล่นเองนะฮะอันนี้ต้องพูดก่อนว่าผมซื้อ ไอ ดี มาผมเพิ่งเริ่มเล่นได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เองนะครับผมแล้วก็เริ่มไต่หอจบหอทั้งหอฮัทเออหอ normal ชายแล้วหอ normal หญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ congratulation กับ ไอ ดี นี้ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ต่อไปแผนที่ผมจะเอานะครับผมก็คือในเรื่องของมังกร บี สิบ นะครับณปัจจุบันนี้ผมสามารถลงโกเรม บี สิบ ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ทีมที่ใช้ลงก็จะประมาณนี้นะครับเป็นทีมบ้านๆนะครับแล้วก็รูนอาจจะแบบกากๆไกลๆหน่อยนะครับผมก็ <sighs> ทำได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับตอนนี้คือผมโฟกัสที่ลงได้ร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยไปกระตึ๊บลงเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือเสานะครับ arena อู่พลังงานใกล้เต็มแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับน่าจะประมาณอาทิตย์นี้ก็เต็มแล้วนะครับใช้เวลาฟาร์มนานมากหลายคนอาจจะสอบถามว่าทำไมต้องอัพอู่พลังงานก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าผมไม่มีเวลาเล่นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่า energy ของเราสมมติเราฟาร์มเสร็จเราไม่รีนะ energy เราฟาร์มเสร็จเรียบร้อยปั๊บอู่พลังงานเราเต็มเนี่ยเราสามารถบรรจุ energy ได้เพิ่มขึ้นเราสามารถวนฟาร์มแบบเนี้ยคือระยะเวลาของการเลิกงานกับทำงานผมมันจะเป๊ะๆกันกับการที่อ่า energy มันหมดพอดีนะครับผมก็เลยค่อนข้างที่จะแบบอัพอู่พลังงานก่อนนะครับสำหรับใครที่มีเวลาเล่นแบบค่อนข้างเหลือเฟือนะครับจริงๆอู่พลังงานข้ามไปก่อนก็ได้ไปอัพในเรื่องของเสา speed ก่อนเลยนะครับผมอันนี้ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความถนัดของแล้วแต่เวลาของแต่ละคนนะครับส่วนตัวผมเองโฟกัสที่อู่พลังงานก่อนนะครับผม แล้วก็เดือนนี้อย่างที่พูดไปทุกอย่างเราเริ่มเคลียร์ลงตัวแล้วนะครับส่วนเรื่อง guild war ผมยังไม่ค่อยจับมากนะครับเพราะว่าเออไม่ค่อยมีเวลาเล่นจริงๆครับแค่ ไอ ดี หลักก็คือแบบตียังไม่ได้ตีกิล ไอ ดี หลักอ่ะเออคือมัน นะมันเวลาผมมันร้านไม่โอเคนะครับผมยังจัดสรรเวลาลงตัวมากไม่ได้นะครับผมด้วยงานด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับ ไอ ดี เดือนที่สองผมเนี่ยทิศทางก้าวเข้าสู่เดือนที่สองผมก็คือในเรื่องการทำทีมหอ hard นะครับแล้วก็ทำทีมมังกรนะครับหอ hard จริงๆอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม เดือนได้นะครับผม ก็เดือนที่สองเดือนที่สามนี่อาจจะจบหอ hard นะครับผมคิดวาง concept ไปนะหอ hard ชายนี่ง่ายสุดนะครับผม ก็ต้องรอ awake ในเรื่องของกิฟฟอนขั้นสองก่อน ถ้า awake กิฟฟอนขั้นสองได้ทุกอย่างจะง่ายขึ้นหรือไม่ก็ฟิลพารินแสงมาใช้นะครับอันนี้อาจจะง่ายขึ้นนะครับผม รีวิวมอนยังน่าจะไม่พอนะครับพลินแสงน่าจะผ่านไปก่อนสักระยะหนึ่งเพราะว่าพลินแสงถ้า skill ไม่เต็มมันเล่นไม่สุดนะครับผมก็อาจจะไว้ให้ร่มไฟกิน skill เต็มก่อนแล้วก็อัพพลินแสงตามนะครับผม คิดว่าน่าจะประมาณเดือนที่สองเดือนที่สามเราน่าจะก้าวสู่หอ hard แบบเต็มเต็มรูปแบบนะครับผมแล้วก็ ช่วงเดือนที่สองเนี่ยผมวาง concept ไว้ที่มังกรนะครับโฟกัสมังกร บี สิบ ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เริ่มทำทีมตอนนี้หาแวมไฟอยู่แวมไฟผมจะใส่เป็น X คิเลตนะครับผม วาง concept ดูไว้แล้วว่าจะประมาณไหนประมาณไหน speed ออกประมาณไหนนะครับผม แล้วก็เริ่มวางตัวแล้วนะครับตัวเริ่มโอเคในระดับหนึ่งแหละนะครับผม อีกไม่นานก็น่าจะเห็นแวมไฟเร็วๆนี้นะครับคือประเด็นคือถ้าหาอิมแชมป์เจอเร็วเมื่อไหร่นั่นแหละวันนั้นแหละเราจะได้เห็นนะครับผมก็คือตอนนี้ผมเริ่มทำ monster วางเพาะวางพื้นวางพื้นทั้งหมดแล้วเหลือแค่ rune นะครับที่ที่ยังไม่มา แวมไฟเซตแรก rune เซตแรกที่ผมจะใส่ให้แวมไฟก็จะเป็นในเรื่องของ swift crit rate นะครับหรือไม่ก็ crit rate ไปเลยนะครับผมเพราะว่าการจะมาหา อี เอ็กซ์ ยังยังยังน่าจะยังไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องทำเป็นในเรื่องของ swift หรือไม่ก็ crit rate ก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่มี rune เอ็กซ์ มากพอขนาดนั้นนะครับค่อยไปฟาร์ม บี เก้า บี สิบ เอาแล้วก็ค่อยอัพ ค่อยอัพ rune มาอีกทีนึงไปทีละขั้นก่อนนะครับค่อยๆ slow slow ไปนะครับผมอืม ก็สำหรับในเรื่องการตี arena ผมแนะนำนะสำหรับผู้เล่นหลายๆคนว่าเอออย่าอย่าขาดนะอย่าขาด arena เลยนะครับก็คือตีไปคือจะขี้เกียจแค่ไหนก็ตีตีไปเถอะนะครับเพราะว่ามันช่วยอะไรเราได้เยอะมากๆจริงๆนะอืมคือถ้าเสาเต็มหัวอะไรเต็มพวกนี้มันเต็มมันจะทำให้การเล่นของเรามันเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผม ตีไปก่อนนะครับผมอย่างผมก็ตั้งแจกบ้านเลยคือช่วงประมาณผมจะมาตั้ง arena แบบเต็มๆก็ต่อเมื่อผมลงหอ hard ได้แล้วนะครับผมก็เลยช่วงนี้จะปล่อยก่อน แล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับผมก็คือในเรื่องภารกิจนะครับทำภารกิจให้ครบนะครับผมอ่ะอันนี้จะให้ดูนะครับผมผมไม่ค่อยได้เคลียร์ภารกิจ ไอ ดี หลัก ไอ ดี รองเลยนะครับก็คือภารกิจทุกภารกิจเคลียร์ให้ครบนะจ๊ะ อย่างนี้มันขาดผู้พิชิตธาตุไฟแล้วก็อวดเพื่อนใช่ไหมเราก็เข้าไปเล่นนะครับ เคลียร์ให้ครบนะครับพยายามเคลียร์ให้ครบมากๆจะดีจะดีมากๆเพราะว่าถ้าเราเคลียร์ครบเนี่ยมันเราจะได้เคสทีละวันละห้าสิบหรือไม่ก็สามสิบอ่ะเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับอย่างผมผมไม่ค่อยรีเพจ ไอ ดี รองอยู่แล้วนะครับก็รีแค่บางจังหวะนะครับที่ฟาร์มแบบวันหยุดฟาร์มหนักๆจริงๆนะครับประมาณนั้นโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับก็หนึ่งเดือนแล้วนะครับผม ไอ ดี ไอ ดี รองของผมนะ
เอาละครับผมขอสนับสนุนช่องด้วยนะครับผม ที บี เค นะครับผมก็เป็นเพจในเรื่องของการเติมเกม Summoner War นะครับผมสำหรับเกม Summoner War นะครับผมจะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับผมที่ทาง Summoner War เขาจัดมาซึ่งราคาก็ค่อนข้างถูกเลย